กระทะก้นดำหม้อก้นดำเราลองใช้ฝอยเหล็กขัดดูเลยครับ เห็นไหมครับกระทะก้นดำหรือว่าหม้อก้นดำนะครับไม่มีทางออกแน่นอนเห็นไหมครับเนี่ยติดฝังแน่นเลยครับ สวัสดีครับทุกท่านและ FC ท่องไทย p.channel นะครับวันนี้มาดูวิธีการทำให้กระทะก้นดำแบบนี้ขัดไม่ออก ทำอย่างไรให้กระทะก้นดำหรือถ้าเกิดว่าเป็นหม้อก้นดำเราก็สามารถนำออกได้แบบง่ายๆเดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ ถ้าที่บ้านของเรามีกระทะก้นดำแบบนี้หรือว่าหม้อก้นดำแบบนี้นะครับใช้น้ำราดลงไปเลยครับ แล้วเรามาใช้ตัวนี้เลยครับเป็นเบกกิ้งโซดาหรือผงสารพัดประโยชน์มีขายทั่วไปนะครับหรือจะสั่งซื้อทางออนไลน์ก็มีขายครับถุงหนึ่งประมาณ25 บาทเสร็จเรียบร้อยเรามาโรยลงไปเลยครับ ผมจะทดลองตรงบริเวณนี้ให้ทุกท่านได้ชมนะครับเดี๋ยวจะช้าเกินไปและก็คลิปจะยาวเกินไปครับเราทำแบบนิดหน่อยให้ทุกท่านได้ชมว่าในการนำกระทะก้นดำหรือหม้อก้นดำเอาออกแบบง่ายๆครับเสร็จแล้วนะครับเรามาใช้กระดาษทิชชู่แปะลงไปเลยครับ เสร็จแล้วเรามาใช้ตัวนี้เลยครับเป็นน้ำส้มสายชูราดหรือว่าฉีดพ่นไปตรงบริเวณที่เราวางกระดาษทิชชู่ไว้ครับ นี่ครับราดไปชุ่มๆเลยครับ แล้วเราจะทิ้งไว้นะครับประมาณ10 นาทีเดี๋ยวเราจะกลับมาขัดกระทะก้นดำกันครับ ตอนนี้ผ่านไป10 นาทีแล้วครับเราจะกลับมาดูและมาขัดกระทะก้นดำกันเลยครับ ผมจะใช้เป็นฝอยเหล็กขัดกระทะก้นดำลองดูนะครับว่ากระทะก้นดำจะออกบ้างหรือเปล่าครับ ดูนี่ครับกระทะก้นดำของเรานะครับตรงบริเวณนี้สีดำๆนิ่มมากเลยครับเห็นไหมครับเนี่ยออกเยอะเลยครับเดี๋ยวเราจะขัดไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ แล้วนี่ครับเราขัดไปได้สักพักหนึ่งนะครับกระทะก้นดำของเราก็เริ่มขาวแล้วครับ เห็นไหมครับ ขาวจั๊วเลยเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะใช้น้ำส้มสายชูราดไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับเราเอากระดาษทิชชู่แปะไว้อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วเรานำน้ำส้มสายชูราดซ้ำไว้ครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาดูและมาขัดกระทะก้นดำกันอีกครั้งหนึ่งครับ เรากลับมาดูครั้งที่สองหลังจากที่เราราดน้ำส้มสายชูไว้อีกครั้งหนึ่งครับ เราจะมาดูกระทะก้นดำของเรานะครับ จะสะอาดมากขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวเราใช้ฝอยเหล็กในการขัดอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วนี่ครับกระทะก้นดำของเรา ตรงที่เราทำความสะอาดไว้นะครับ กระทะขาวมากเลยครับเห็นไหมครับตูดกระทะแบบนี้ ขาวมากขึ้นกว่า 80% แล้วครับ และคลิปนี้ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ในการขัดกระทะก้นดำหรือหม้อก้นดำให้ออกแบบง่ายๆ ออกมากกว่า 80% เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิชัย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับเจ้าวิชัย p.channel ครับผมการแก้ไขกระทะก้นดำหม้อก้นดำใช้วิธีนี้เลยครับ ได้ผลดีแน่นอน